เบิ่ง อันแนวเพิ่นเลือกเล่น ฮูลาฮูปจ้า ข้อยถามว่าคือบ่เล่นอย่างอื่น แบบพวกเตะบอลแบบนี้ เตะบอล เตะตะกร้อแบบนี้ เพิ่นบอกว่าบ่ เพิ่นว่า จะไปเล่นอันนั้นน่ะ มันเจ็บ เพิ่นว่า เวลาเตะเตะไปนี่ เขาเจ้าสิแบบสตาร์ตเสียบกันหั้นนะ มันเจ็บมันปวดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่เล่น เพิ่นก็เล่นฮูลาฮูปซุเจ้าเอ้ย ข้อยก็บ่เห็นดอก ข้อยก็เห็นแต่อั่นแม่หญิงนั่นแหละ เขาเจ้ามักเล่น ข้อยบ่เห็นจักเทื่อผู้ชายไปเล่นฮูลาฮูป เพิ่นโลดเลือกเล่นฮูลาฮูปเบิ่งดู โอ้ยเนาะ แม่นชาติจะเดะ เอ้า เล่นแล้วก็ดี เอาให้มันพุงยุบเด้อ บ่แม่นว่าเล่นแล้วพุงออกอีกคือเก่า มันก็บ่แม่นเดะ อย่าไปกินหลายข้าวหั้น เบิ่งพู้น อยากหุ่นดีเล่นฮูลาฮูปเพิ่นว่า